คือว่าคนเดียวกันมาเดี๋ยวการจบ
มามา
เอาเจ๊จมเนี่ย
เอาจุเถอะ
อ๋อไม่ได้ดอก
บ่เท่าบ่เท่า
ตัวนี้เขาลาบแล้ว
เออ
อืม
บอกล้ำเลยว่ะ
มานี่จุจุจุ
โอ้ไปมาหนาไหม เนาะเนาะ
มึงเขาสิจุอย่าพึ่งเขาสิจุอามเอาดูว่านี่
อืมอ๋อคืออะไรอืม
เอาผักใส่น้ำ
พัก
เอาผักใส่น้ำ เออ
ไอ้ มันถึงว่าได้เหรอ
เอา เออ เอาขึ้นไปกินว่าหันไหม เออ
อ๋อถ่ายมันถ่ายมัน เอากินเด้เอากินเด้
ไม่กินฮะ เอาบอดี้กับ ป้อนตะหยากันเลย
เอากินเด้
เอาสิใส่น้ำเนี่ย
กันเลยนะ
พักหอมขึ้นดัง
กัดเลยนะ
พักหอมขึ้นดังแล้ว
ป้อนตะหยากันจังไหน
มามา
อ๋อถ่าย
เอาอย่าเพือง
บียังหน่อยเนี่ย
นั่นเอาใส่เพีย
บ่บีมันก็กัดนี่ไหม
มีเพียพอมีเพีย
กัดไล่เขาคือข้วยไหม
อืม มีการไล่เขาคุ้ยๆพะนะ
กล่องอะไรคือทายไก่
มึงว่าซูมหมอซูมหมอคักแกมา
เอาเขา บ้าเขาเป็นซุ่มถอยหลัง
เออ
เอา เอาไม่รู้ท่าแล้วค่ะโอ้เริ่มถ่ายรูป
อืม
เริ่มถ่ายรูปทานเอาเขาปาก
มามา
เอาไหมเอาไหมอาบักอ่ะ
โอ
โอ้บ่เห็นบ่เห็นเอาไหมดู
้
เนี่ยสีเด้ บักทาง
เอาซีนลวกไปให้ม้าไอ
เห็นแต่ผู้ลูกสาวหลานสาวได้ขายของกัน
เอาไปให้มัน เอาไปให้บักอ้วนๆด้วยนะเออเอา
เก็บเก็บเก็บ ล้างแก้วให้เยอะกันนะ ฮะ
อย่าปล่อยมันออกมาเด้อ
ไม่เห็น
เอามันไปบักฟอนเด้
ไม่ ข้าวสี
ฟอนมาเอาฟอนมาเอาไป ฟอนมา
ซื้อมา
เอาไปซะ
กิน
บอลมัน
มี
เอาไปเอาไปเอาเข้าไป เอาบ่ยอมบ่ยอม
กูยังว่าเป็น
ไปไปเข้าไป หาเบิ่ง
มาเบิ่งมัน
เฮ็ดหยังจ้า มากินได้จุ เฮ็ดหยังอะกินได้จุไปนะ อ่ะมึงไงเอาคำใหญ่ๆเอามาอะไรขึ้นหนี
โอ้ยหอน
เอาคำใหญ่ๆกันนะน้อยใหญ่
เดี๋ยวเอาแต่กินคีบอันนี้ไปไหม
เฮ็ดหยังกินได้จุไปนะ
อาเมียคนนี้เบอร์เบิ่งเบิ่ง
บ้าวเถ่านะเบิ้ง
เอาได้หน่อยเอาได้หน่อย
ไปนะครับไปแน่ไปแน่
ใส่ผักน้ำได้หน่อย
ปา
เราใส่ผักน้ำ
ไม่คิดมันเดี๋ยว
บอมมาเร็วบอม
เอาผักหอมกินเลย เราใส่ผัก
วันบัวไล่ไหม
มันเมาเลย
นั่นพักนั่นพักอ่ะนั่นพักเอาไว้ให้มันนู่นพัก
เอาบ้าวเท่ามาแล้วมานี่มาบ้าวเท่าคู่แฝดบ้าวเท่า
เห็ดดีแท้ว่า
เออเอาข้าวเมนใหญ่พะนะ
เอากินแม่
เอาบ้าวเท่าอ้าม
พี่ไหม
เกี่ยวเลยไปใส่ด้วยนี่
คนกิน
ลวกแล้วเอา30 กีบน้ำกันนะ
มันลวกเหรอแม่30 กีบ
ลวกแล้วเอาแม่น้อยเอาแม่น้อย
ซุปเหาะน้องกิน
เอาข้าวแม่ใหญ่น้อย กินแท่นกินแท่นพร
อันนี้โอ้เรียกภาพสดอีกว่าเนี่ย ก็แข็งที่สูด้วยวันนี้
เอาจำอ้าวจำคือจำสวยจังสั้น
เดี๋ยวจัดการแล้วนะเปิดกินเอง
จำแห้งๆ เอามาโอ้เอาไหมเอาไหมเอาพวกขมกันน่ะ เอาพวกขมมาไอ้น้องแน่
น้อง
เอามากิน อะ อีปอมสีหนาพะ เที่ยวซะดัน เที่ยวแต่ อันอีปอม
เที่ยง
เออกินอันนี้แหละมันสุก
ว่าไปกินหุ่นเด้อ
แซ่บอยู่หัวเทียน
เอาบ่ขมไหมแน่เน่าเอาบ่ขมไหมแน่
เดี๋ยวนั่นไม่หน่องนะ
มือน้องจะว่า
นี่แหละ
น้องว่า มันเศร้าเข้มไปมันเข้มปะ จอยไปกินไหมจ๊ะ
เส้นน้ำปลาหลายๆกินหม้อตลาด
กินทำไมซู
อ่ำอุ้ยเข้มไปหลายๆบ่ มันเข้มไป มันเข้มไป
น่าให้น้ำปลาบ่
ว้า วันไหน
เอาห้องนี่ต้ม
เนาะเอานี่เอานี่พ่อเท่าน้อย
นี่มันหนอนกินไปทัว
เลยเหลือแต่
เขาคือว่า
แม่บอกว่าแม่สิเขาเยอะๆบอกเออยิ้มเลยซื้อที่แม่ฟัง
บ้าเท่าเจ้าก็อยากขาย
มึงกลับมาไทยแต่มึงกูแล้วมึงกลับมาไทย
กะเดียว ให้พ่อเท่าน้อยเรากินอิ่มก่อน เออ เอาพ่อเท่าน้อยตู้อันนี้
นี่ลาบแป้งไปถาม
นี่เอาสิ
ฮะ
นี่ถุยเอาสิ
ยังไม่ถามพี่คือ
อีตาเลยแม่
ยังแม่อีพ่อตาปลาขวด
ดูเพื่อนนางหาอยู่หัน เอาใส่แม่
เอาขวดไปแล้ว
บอกว่าหรือแม่
บะหอมมึงอ่ะมันง่าฝากกินเอาไปอีตา เอาคือบอกผาไม่หน่องเนี่ย กินผักนี่มันยังบ่ขม เฮ้ยสิก็นะเฮ้ยสิเฮ้ยสิชั่วเฮ้ยสิชั่ว
เกี่ยวมันมีตัว
เฮ้ยสิชั่วดู
เกี่ยวเบียร์บ่
กิน
เอานี้
เจ้าของ
เอานี่
หายไปเปรี้ยวเปรี้ยว
เอาหาเฮ้ยเจ้า
เปรี้ยวไหม
กินแม่มึงกำ
กินในเวิร์ดกินในเวิร์ด
ได้แล้ว
อย่าให้กินในเวิร์ด
อ่า
อย่าให้
เอาเฮ้ยยุ่ง
นั่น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 
ใจญาติ
ใจมันก็มากินข้าวน้ำหมู
นั่นนั่น
อืม
ไปกินผ้าหนองกินซะผัก
ต้มเด้ปอ
ถูกกว่าแม่
ต้มไหมมัน
เอานี่เจ้านี่เจ้า
ถือขี้ปากเลยนะ
เอา ไว้ไม่กี่ปากเอานี่
บัว
เอานี่นะมาใส่ผักน้ำเนี่ย
เออ มา
อืม
บัว
พี่จำหน่อยฮะ
โอ๊ย
เอานี่ก็ได้เอานี่
รับเอง
อืม อืม บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ
บรรยากาศรอบบ้านนะคะกินน้ำแข็ง
ตัวหลายคนนี่
นี่ปัจจัยตักใส่ถ้วยนี่ถ้วยต้ม
เย็นนี้ เย็นหน่อยในนี้จากว่าวเท้าหมด
บ้านเท่า
ปล่อยว่าวเท้าถิ่นไปผู้เดียวกัน
แม่นมามเลยบ่เนี่ย
กินมาเด้อ
เฮียมาเอา30 กีบลวกแล้วไปกินพี่แม่
ไม่เขา
เอาไว้มันไม่ได้กินดิบดอก
พี่กินเนาะน้องกินดิ
บ่ได้กิน มันกิน30 กีบ ขึ้นมาไหมจ้ะ นั่ง ผู้ชายเหมือน